เคยลองนึกย้อนกลับไปตอนเรียนหนังสือกันไหมคะว่าทำไมหลาย ๆ เรื่องมันดูเอ่อดูจืดชืดจังเลย
อืม
ทั้งๆที่โลกนอกห้องเรียนมันมีอะไร น่าตื่นเต้นเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่เลยครับ
คำถามก็คือ เราจะทำยังไงให้การศึกษาในห้องเรียน มันน่าสนใจขึ้นมาได้ แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตจริงของเด็กยุคนี้ได้จริงๆ
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ กับแนวคิด นวัตกรรมการศึกษา ผ่านเรื่องราวของโครงการหนึ่งในไทยที่แบบน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ มาจากบทความหลายชิ้นเลย ที่พูดถึงโครงการที่ชื่อว่า โครงการโรงเรียนดีมีทุกที่ค่ะ
ครับผม
เป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานมาก ๆ มีทั้งมูลนิธิเอเชีย สถานทูตออสเตรเลีย แล้วก็สพฐบ้านเรานี่เอง
โอ้โห หลายภาคส่วนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้เลยอยากจะลองสืบให้ถึงแก่นเลยว่า โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองเนี่ยเขามีเหมือนมีสูตรลับอะไร
อืม
ถึงสามารถพลิกโฉมการเรียนการสอนได้ขนาดนี้ โดยใช้แค่บริบทของชุมชน กับตัวตนของเด็กเป็นส่วนผสมหลักมาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ เอาละค่ะ เริ่มจากภาพใหญ่กันก่อนเลย โครงการนี้ชื่อว่าโรงเรียนดีมีทุกที่
ครับ
ในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีการอ้างถึงดรรัตนาแซ่เล่าจากมูลนิธิเอเชีย ท่านบอกว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในการสร้างโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์
ครับ
แล้วกรณีศึกษาที่ถูกหยิบมาเป็นดาวเด่นเลยนะคะ ก็คือโรงเรียนวัดถนนกระเพราที่จังหวัดระยองค่ะ
อ่า ที่ระยอง
ใช่ค่ะ โรงเรียนนี้ถูกเรียกว่าเป็นต้นแบบที่สามารถปลดล็อกข้อจำกัดของการศึกษาแบบเดิมๆได้สำเร็จ คือไอ้คำว่าปลดล็อกข้อจำกัดนี่แหละค่ะ ที่คิดว่าเราต้องมาขยายความกันหน่อย มันคือการปลดล็อกอะไรกันแน่คะ
เป็นคำที่สำคัญมากเลยครับคำนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่การปลดล็อกเรื่องระเบียบหยิมๆอะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ในที่นี้เนี่ยมันคือการปลดล็อกทางความคิดและหลักสูตรเลยทีเดียว
โห
ปกติแล้วโรงเรียนทั่วประเทศจะต้องใช้หลักสูตรแกนกลางที่มาจากส่วนกลางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนกันหมด
แต่สำหรับโรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาอย่างที่นี่ เขาได้รับอิสระในการออกแบบหลักสูตรของตัวเอง ซึ่งนี่เนี่ยนี่คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยครับ
หมายความว่าเขาสามารถเขียนหลักสูตรขึ้นมาใหม่ได้เองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่แต่ไม่ใช่การเขียนใหม่ทั้งหมดแบบไม่มีแกนนะ
อ๋อ
แกนหลักเรื่องวิชาการยังอยู่ แต่สิ่งที่เขาทำคือการผสมผสานความเป็นสากล หรือที่เราเรียกว่าโลกาภิวัตน์เข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างลงตัว
อืม
ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่เด็กจะเรียนเรื่องระบบนิเวศจากในหนังสือเรียน เขากลับได้ไปเรียนรู้จากป่าชายเลนจริง ๆ ที่อยู่ในชุมชนของเขา
คือได้ไปเห็นของจริงเลย
ใช่ครับ หรือแทนที่จะเรียนเศรษฐศาสตร์จากทฤษฎีไกลตัว ก็มาเรียนจากการทำธุรกิจเล็กๆ ของผู้ปกครองในตลาด สิ่งนี้แหละครับ คือการปลดล็อกที่แท้จริง มันทำให้การเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่จับต้องได้ อยู่รอบๆตัวเด็ก และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เด็กๆ กลับมากระตือรือร้นกับการเรียนครับ
พอพูดถึงการออกแบบหลักสูตรเองนะคะ มีข้อมูลหนึ่งที่ทำให้ทึ่งมากเลย คือโรงเรียนวัดถนนกระเพรา มีหลักสูตรถึง หก หลักสูตร
อืม
สำหรับนักเรียน หก ชั้นปีค่ะ คือเดี๋ยวนะคะ หก หลักสูตรสำหรับ หก ชั้นปีเลยเหรอป หนึ่ง เรียนแบบหนึ่งพอขึ้นป สอง ก็เจอหลักสูตรใหม่ แบบนี้ไปเรื่อยๆ
โอ้โห
ฟังดูเป็นงานที่มหาศาลมากสำหรับคณะครูเลยนะคะ ในบทความมีบอกไหมคะว่าเขาจัดการเรื่องนี้กันยังไง
คำถามดีมากครับ ตอนแรกที่ได้ยินก็คิดแบบเดียวกันเลย ว่าครูจะทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
แต่พอเจาะลึกดูแล้ว มันไม่ใช่การสร้าง หก หลักสูตรที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงขนาดนั้นครับ แต่มันคือการสร้างธีมหรือโปรเจกต์ใหญ่ที่แตกต่างกันในแต่ละปี
อ๋อ เป็นธีมไป
ปั้นให้พวกเขาเป็นนวัตกรน้อยครับ
อ่า มาถึงอีกสองคำสำคัญแล้ว หลักสูตรสมรรถนะกับนวัตกรน้อย ซึ่งดรรัตนาก็ย้ำว่านี่คือหัวใจของการศึกษาที่มีเด็กเป็นศูนย์กลาง อยากให้ช่วยขยายความสองคำนี้ในเชิงปฏิบัติหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันต่างจากการเรียนที่เราคุ้นเคยกันยังไง
ได้เลยครับ เอาคำว่าหลักสูตรสมรรถนะก่อนนะ
ค่ะ
เราทุกคนคงเคยเจอคนที่เรียนเก่งมาก ได้เกรดสี่ทุกวิชาเลย
มีค่ะ มีค่ะ
แต่พอต้องไปทำงานจริงกลับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่เป็น หรือทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้เลย
นึกภาพออกเลยค่ะ
นี่แหละครับ คือช่องว่างที่หลักสูตรสมรรถนะพยายามจะเข้ามาเติมเต็ม มันคือการเปลี่ยนคำถามจากเดิมที่ถามว่า เด็กรู้เรื่องอะไรบ้าง ไปเป็นเด็กทำอะไรเป็นบ้างจากสิ่งที่เรียนรู้ไป สมรรถนะมันไม่ใช่แค่ความรู้ในหัว แต่คือความสามารถในการดึงความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในสถานการณ์จริงได้อย่างสร้างสรรค์ครับ
เหมือนเปลี่ยนโฟกัสจากการรู้ทฤษฎี ไปสู่การลงมือทำเป็นจริง ๆ สินะคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ส่วนคำว่านวัตกรน้อย ก็คือผลลัพธ์ที่งอกเงยมาจากหลักสูตรแบบนี้นี่แหละ
อืม
แทนที่จะรอให้ครูป้อนความรู้ให้ เด็กจะถูกกระตุ้นให้สงสัย ตั้งคำถาม ค้นคว้า และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากสิ่งรอบตัวเขาเอง อาชีพของผู้ปกครอง ปัญหาขยะในชุมชน หรือวัตถุดิบท้องถิ่นที่ไม่มีใครเห็นค่า ทุกอย่างสามารถกลายเป็นโจทย์การเรียนรู้ที่มีชีวิตชีวาได้หมดเลยครับ มันคือการสร้างทัศนคติของการเป็นนักแก้ปัญหา และนักสร้างสรรค์ตั้งแต่ยังเด็กเลย
ภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ การที่โรงเรียนหนึ่งจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ มันทำให้สงสัยต่อนะคะว่า นี่เป็นไอเดียของโรงเรียนที่คิดริเริ่มเองอย่างเดียว หรือว่ามีนโยบายภาพใหญ่จากทางจังหวัดมาสนับสนุนด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่โรงเรียนที่ลุกขึ้นมาทำเอง แต่มีโครงสร้างที่ใหญ่กว่าคอยหนุนอยู่
อ๋อ
ซึ่งก็คือสิ่งที่บทความพูดถึงในชื่อระยองมาโครครับ
ระยองมาโก ชื่อน่าสนใจจังค่ะ ในข้อมูลระบุว่านี่เป็นกรอบหลักสูตรของจังหวัดระยองเลย ที่คุณธงชัยมั่นคง ผู้เชี่ยวชาญพิเศษจากอบจระยองเป็นคนให้ข้อมูลไว้
ครับผม
โดยมีเป้าหมายชัดเจน ห้า ด้านเลยนะคะ ข้อแรกคือผลิตกำลังคนให้สอดคล้องกับการพัฒนาเมือง
อันนี้ตรงจุดเลยสำหรับระยอง
ใช่ค่ะ ข้อ สอง คือทำให้เด็กรู้รากเหง้าของตนเอง
อืม
แล้วก็มีเรียนรู้และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ จัดการถิ่นฐานของตัวเองให้น่าอยู่ แล้วก็สุดท้ายคือเรียนรู้เรื่องอาชีพและการสร้างรายได้ค่ะ ฟังดูแล้วมันครอบคลุมทุกมิติของชีวิตในจังหวัดเลยนะคะ แต่มีข้อหนึ่งที่ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจเป็นพิเศษคือข้อ สอง ที่ว่าทำให้เด็กรู้รากเหง้าของตนเองเนี่ยค่ะ
ครับ
ในยุคที่ทุกคนพยายามผลักดันให้เด็กเป็นพลเมืองโลกหรือ global citizen การกลับมาเน้นเรื่องรากเหง้าของตัวเองแบบนี้มันดูเหมือนจะสวนกระแสหรือเปล่าคะ
น่าคิดมากครับ แต่ผมมองว่ามันไม่ใช่การสวนกระแส แต่เป็นการสร้างฐานที่มั่นคงก่อนจะโบยบินไปสู่สากลต่างหากครับ
อ๋อ
ลองคิดดูว่าเด็กที่โตมาโดยไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรือคุณค่าของชุมชนตัวเองเลยพอออกไปเจอโลกกว้าง เขาอาจจะขาดสิ่งที่เรียกว่าตัวตน
จริงด้วยค่ะ
ครับ ขาดอัตลักษณ์ที่แข็งแรงไป กรอบระยองมาโกกำลังบอกว่า การจะพัฒนาเมืองไปข้างหน้าได้ คนในเมืองต้องเข้าใจก่อนว่า เรามาจากไหน เรามีดีอะไร แล้วจะเอาสิ่งที่มีอยู่นั้นไปต่อยอดในเวทีโลกได้อย่างไร มันคือการสร้างความภูมิใจในท้องถิ่น ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากครับ และสิ่งที่น่าทึ่งในกรอบนี้คือ การเปลี่ยนจุดตั้งต้นของกระบวนการเรียนรู้ไปเลย
เปลี่ยนยังไงคะ
คือถ้าการศึกษาแบบเดิมๆ มีวิชาหรือตำราเป็นตัวตั้ง
ค่ะ คณิตศาสตร์ต้องเรียนบทนี้ วิทยาศาสตร์บทนั้น
ใช่เลยครับ แต่กรอบการทำงานใหม่นี้ กลับเอาชีวิตของเด็ก และบริบทในชุมชนมาเป็นตัวตั้งแทน ความรู้ในวิชาต่างๆ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่มันถูกดึงเข้ามาเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจชีวิต และชุมชนแทน
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะว่า การเอาชีวิตเป็นตัวตั้ง มันต่างจากการเอาวิชาเป็นตัวตั้งยังไง
ได้เลยครับ สมมุติว่าโจทย์คือเรื่องอาหารทะเลในระยองนะ
ค่ะ
ถ้าเอาวิชาเป็นตัวตั้ง ก็จะแยกกันเรียนเลย วิทยาศาสตร์เรียนเรื่องห่วงโซ่อาหารในทะเล สังคมเรียนเรื่องอาชีพประมง คณิตศาสตร์ก็เรียนเรื่องการชั่งตวงวัด
ต่างคนต่างสอนไป
ใช่ครับ ทุกอย่างแยกส่วนกันหมด แต่ถ้าเอาชีวิตเป็นตัวตั้ง โจทย์อาจจะเป็น เราจะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จากอาหารทะเลในชุมชนได้อย่างไร
โอ้โห
คราวนี้เด็กต้องใช้ความรู้ทุกอย่างมาบูรณาการกันครับ ต้องใช้วิทยาศาสตร์เพื่อถนอมอาหาร ใช้คณิตศาสตร์คำนวณต้นทุนกำไร ใช้ศิลปะออกแบบบรรจุภัณฑ์ และใช้ภาษาไทยเพื่อเขียนคำโฆษณา
อืม
เห็นไหมครับว่าความรู้ทุกอย่างถูกนำมาใช้อย่างมีความหมาย และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญระหว่างทำได้ตามแบบ คือทำตามที่ตำราบอกได้เป๊ะๆ
กับ
กับทำเป็น คือสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทั้งหมดเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่หรือแก้ปัญหาจริงในชีวิตได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนคนนึงอ่านตำราทำอาหารจนจบเล่ม กับอีกคนที่สามารถเปิดตู้เย็นแล้วรังสรรค์เมนูอร่อยจากวัตถุที่มีอยู่ได้จริง ๆ
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ ผลลัพธ์มันต่างกันมาก
ทีนี้พอเราเห็นนโยบายภาพใหญ่แล้ว กลับมาที่ภาคปฏิบัติในโรงเรียนอีกครั้ง ในบทความมีมุมมองจากผู้บริหารโดยตรงเลย คือท่านผอปวีณาพุ่มพวง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดถนนกระเพรา ท่านสรุปจุดเน้นของโรงเรียนไว้ว่าคือ โรงเรียนสร้างสรรค์ นวัตกรน้อยสู่สากล ท่านให้ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากค่ะ เช่นการนำอาชีพของผู้ปกครอง และแหล่งเรียนรู้ในชุมชน มาออกแบบเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ จนเด็กๆสามารถสร้างผลิตภัณฑ์เล็กๆ ขึ้นมาได้
ครับ
ที่น่าสนใจคือท่านบอกว่ามันอาจจะไม่เหมือนผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิมซะทีเดียว แต่เป็นการต่อยอดสร้างสิ่งใหม่ในแบบของพวกเขาเองคำว่าผลิตภัณฑ์เล็กๆ เนี่ย พอจะขยายความได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่ เป็นแค่โครงงานวิทยาศาสตร์หรือเปล่าคะ
มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะครับ ผลิตภัณฑ์เล็กๆ ในที่นี้คือผลึกของการเรียนรู้ทั้งหมดที่ว่ามาเลย
อืม
มันไม่ใช่แค่การทำสบู่สมุนไพรส่งครูแล้วจบ แต่มันคือกระบวนการทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลัง ลองนึกภาพเด็กป .สี่ กลุ่มหนึ่ง ที่เห็นว่าในชุมชนมีคนทำกะปิเยอะมาก เขาไม่ได้แค่ไปดูแล้วกลับมาเขียนรายงานแต่เขาอาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมกะปิของเราถึงขายได้แค่ในตลาดแถวนี้
ค่ะ อ๋อ
จากนั้นก็เริ่มสืบค้น ไปสัมภาษณ์คนทำกะปิ อันนี้ก็ได้วิชาสังคม ภาษาไทยไปศึกษาเรื่องการหมัก การฆ่าเชื้อ นี่ก็วิทยาศาสตร์
ค่ะ
คิดค้นสูตรใหม่ เป็นกะปิผงปรุงรสนี่คือความคิดสร้างสรรค์ คำนวณต้นทุนก็คณิตศาสตร์ แล้วก็ออกแบบโลโก้สวยๆ อันนี้ศิลปะเลย สุดท้ายผลิตภัณฑ์เล็กๆ ที่ได้อาจจะเป็นแค่ต้นแบบกะปิผงในซองสวยๆ พร้อมแผนธุรกิจง่ายๆหนึ่งแผ่น แต่นี่คือการเรียนรู้ที่ทรงพลังมากครับ
โอ้โห นี่มันคือการจำลองกันเป็นผู้ประกอบการเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ และนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าวิเคราะห์ต่ออย่างยิ่ง ทักษะที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกิจกรรมเหล่านี้
ค่ะ
ทั้งการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะเหล่านี้กำลังถูกบ่มเพาะในตัวเด็ก โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และเมื่อเด็กเหล่านี้โตขึ้น ทักษะที่เขาฝึกฝนมาตั้งแต่ป .สี่ มันจะกลายร่างเป็นสิ่งที่เรียกว่า สมรรถนะของผู้ประกอบการครับ
อืม
ซึ่งต้องย้ำว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องไปเป็นเจ้าของธุรกิจนะ
เข้าใจค่ะ
แต่หมายถึงการมีชุดความคิดและทักษะที่สามารถนำไปใช้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆ แก้ปัญหาที่ซับซ้อนหรือต่อยอดชีวิตของตัวเองได้ในอนาคต ไม่ว่าจะอยู่ในสายอาชีพไหนก็ตาม นี่คือทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
พอเราได้เจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว ภาพมันชัดเจนมากเลยนะคะ ว่าความสำเร็จนี้ไม่ได้มาจากยาวิเศษอะไรเลย
ครับ
แต่มันเกิดจากการผสมผสานที่ลงตัวของหลาย ๆ อย่าง ทั้งพลังของบริบทท้องถิ่นที่ถูกนำมาใช้อย่างชาญฉลาด การเรียนรู้ที่ยึดเด็กเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง และการขับเคลื่อนด้วยหลักสูตรที่เน้นสมรรถนะ
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถเปลี่ยนห้องเรียนที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นพื้นที่บ่มเพาะนักคิดและนักแก้ปัญหารุ่นใหม่ ขึ้นมาได้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ
ถูกต้องครับ มันคือระบบนิเวศทางการศึกษาที่เกื้อหนุนกันทั้งหมด
ค่ะ
ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามใหญ่ที่น่าขบคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เรามีนะครับ
ค่ะ
โมเดลที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในบริบทของจังหวัดอย่างระยอง ที่มีทั้งภาคอุตสาหกรรม และการท่องเที่ยว มันจะสามารถนำไปขยายผลในพื้นที่อื่น ๆ ทั่วประเทศที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงได้จริงหรือ
หมายถึงอย่างเช่นในพื้นที่เกษตรกรรม หรือพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงๆ อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โมเดลนี้จะหน้าตาเป็นอย่างไรในจังหวัดทางภาคอีสานที่เป็นเกษตรกรรมเป็นหลัก หรือใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความซับซ้อนทางวัฒนธรรมสูง
อืม
อะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในการที่จะทำให้แนวคิด โรงเรียนดีมีทุกที่ไม่ใช่แค่สโลแกนสวยๆ แต่สามารถปรับตัวและเกิดขึ้นได้จริงในทุกชุมชนของประเทศไทย นี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Debate ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่อ่าต้องบอกว่าน่าสนใจมากเรื่องการศึกษาไทยครับ เราหยิบมาจากบทความที่พูดถึงความสำเร็จของโครงการโรงเรียนดีมีทุกที่ โดยเฉพาะกรณีศึกษาของโรงเรียนวัดถนนกระเพราที่จังหวัดระยองนะครับ ที่เขาใช้สิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมการศึกษา มาปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนในโรงเรียนขนาดเล็กได้แบบอืมน่าทึ่งมาก
ค่ะ ซึ่งพอได้อ่านบทความนี้มันก็เกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีเลยนะคะว่า โมเดลการศึกษาแบบที่โรงเรียนนี้ทำคือการเอาบริบทของชุมชน เอาภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นแกนหลักในการสร้างหลักสูตรเนี่ย มันคือคำตอบที่ใช่สำหรับการปฏิรูปการศึกษาไทยทั้งระบบจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ความสำเร็จเฉพาะจุดที่เอออาจจะขยายผลได้ยาก แล้วก็มีข้อจำกัดบางอย่างซ่อนอยู่
ครับ สำหรับผมนะผมมองว่านี่คือโมเดลต้นแบบที่สำคัญมาก มันเหมือนเป็นการจุดประกายให้เห็นว่าเราสามารถปลดล็อกการศึกษาแบบเดิมๆ แล้วดึงศักยภาพที่แท้จริงของเด็กออกมาได้
ส่วนดิฉันกลับมองอีกมุมหนึ่งค่ะ แม้ว่าจะเป็นแนวทางที่น่าชื่นชมมาก ๆ แต่การที่เราไปให้ความสำคัญกับเรื่องของท้องถิ่นมากเป็นพิเศษแบบนี้ มันก็อาจจะมีปัญหาหรือความท้าทายบางอย่างตามมาเหมือนกันที่เราต้องมาพิจารณากันอย่างรอบด้านค่ะ
งั้นผมขอเริ่มในมุมของผมก่อนละกันครับ ผมเชื่อจริง ๆ ว่าสิ่งที่โรงเรียนวัดถนนกระเพราทำเนี่ย คือหัวใจของการสร้างการเรียนรู้ที่มันมีความหมายกับตัวเด็กจริง ๆ คือการเอาเด็กเป็นศูนย์กลางที่เราพูดกันมานาน มาทำให้เกิดขึ้นจริงได้สักที ในบทความก็มีข้อมูลสนับสนุนชัดเจนนะครับ อย่างเอ่อดรรัตนาแซ่เล่าจากมูลนิธิเอเชียก็บอกเลยว่า แนวทางนี้มันช่วยปลดล็อกข้อจำกัดด้านการศึกษาได้จริง ๆ เด็กๆสนใจการเรียนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะมันไม่ใช่การท่องจำอีกต่อไป แต่การเรียนรู้ผ่านหลักสูตรสมรรถนะที่เน้นทักษะจริง ๆ
อืมฮึเรื่องที่เด็กสนใจเรียนมากขึ้นนี่ ดิฉันไม่เถียงเลยค่ะ เป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆ
ชุมชนเป็นตัวตั้ง ซึ่งมันทำให้การเรียนรู้มันเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของเขา ผลที่ตามมาก็คืออย่างที่ผอปวีณาพุ่มพวงบอกไว้เป๊ะเลย คือเราได้นวัตกรน้อยที่คิดสร้างสรรค์เป็น รู้จักต่อยอดอาชีพของพ่อแม่ ไม่ดูถูกสิ่งที่ครอบครัวทำ แถมยังผูกพันกับชุมชนอีก ผมว่านี่คือการเอาทั้งวิชาการทักษะชีวิตและเรื่องของชุมชนมาผสมรวมกันได้อย่าง อืม ลงตัวที่สุดแล้วครับ
คุณพูดมาได้น่าสนใจมากค่ะ และดิฉันก็เห็นด้วยกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในระดับโรงเรียนจริง ๆ แต่พอเราจะขยับสเกลจากความสำเร็จในโรงเรียนเดียว ไปเป็นพิมพ์เขียวระดับประเทศ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ดิฉันเริ่มมีคำถามขึ้นมาหลายข้อเลย อย่างแรกเลยก็คือเรื่องทรัพยากรค่ะ การที่โรงเรียนต้องมานั่งออกแบบหลักสูตรเอง ตั้ง หก หลักสูตรสำหรับป หนึ่ง ถึงป หก ที่มันต้องผสมผสานระหว่างโลกาภิวัตน์กับภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ มันต้องใช้ทั้งครูที่เก่งมากๆ ต้องใช้เวลาใช้ความเชี่ยวชาญสูง ดิฉันเลยสงสัยว่าโรงเรียนอื่น โดยเฉพาะโรงเรียนที่ขาดแคลน จะทำตามไหวเหรอคะ
ก็เป็นคำถามที่ดีครับ
มีเป้าหมายหนึ่งระบุชัดเจนเลยว่า เพื่อผลิตกำลังคนให้สอดคล้องกับการพัฒนาเมือง และนี่คือหัวใจของความกังวลของดิฉันเลยค่ะ คือเรากำลังจะบอกว่าเป้าหมายของการศึกษาในระยอง คือการสร้างคนให้โรงงานในระยองหรือเปล่า นี่คือการศึกษาเพื่อเด็กหรือว่าเพื่ออุตสาหกรรมกันแน่คะ มันอาจจะกลายเป็นการตีกรอบอนาคตของเด็กโดยไม่ตั้งใจหรือเปล่า
ประเด็นเรื่องระยองมาโก้นี้น่าสนใจมากครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้น ผมขอตอบเรื่องที่ว่าโรงเรียนอื่นจะทำตามไหวไหมก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ผมว่าเราอาจจะต้องมองให้ลึกลงไปกว่าเรื่องความพร้อมของแต่ละโรงเรียนนะครับ ผมมองว่าหัวใจของมันคือความเป็นท้องถิ่นที่มันเชื่อมโยงไปสู่ความเป็นสากลต่างหาก โรงเรียนวัดถนนกระเพราเขาไม่ได้สอนให้เด็กทำน้ำพริกเป็นอย่างเดียวแล้วก็จบนะครับ แต่เขาใช้เรื่องน้ำพริก ซึ่งเป็นบริบทของชุมชน เป็นจุดเริ่มต้นในการบูรณาการเข้ากับวิชาอื่นๆ ผอปวีณาใช้คำว่าเชื่อมโยงต่อในทุกวิชาเข้าไปด้วยกัน เด็กต้องเรียนรู้เรื่องการคำนวณต้นทุนกำไรในวิชาคณิตศาสตร์ เรียนเรื่องการตลาดการออกแบบบรรจุภัณฑ์ในวิชาศิลปะ จนมันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาได้ กระบวนการทั้งหมดนี้แหละครับ คือการสร้างทักษะสากลที่เรียกว่า สมรรถนะของผู้ประกอบการ ซึ่งมันคือทักษะการแก้ปัญหา การคิดสร้างสรรค์ ที่เด็กจะเอาไปใช้กับอะไรก็ได้ในอนาคต ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนในโลกก็ตาม
ดิฉันเข้าใจแนวคิดเรื่องสมรรถนะผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็เห็นด้วยว่ามันเป็นทักษะที่สำคัญมากในยุคนี้ แต่ดิฉันยังติดใจกับวิธีการที่นำเสนอในบทความ ที่คุณธงชัยมั่นคงบอกว่าองค์ความรู้ก็จะแทรกเข้ามาคำว่าแทรกเข้ามาเนี่ย มันฟังดูเหมือนว่าเนื้อหาทางวิชาการที่เป็นแกนกลางตามมาตรฐานสากล อย่างคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ลึกๆ กลายเป็นเรื่องรองไปเลยหรือเปล่าคะ คือเราเน้นว่าทำเป็น จนอาจจะลืมไปว่ารู้จริงในเชิงทฤษฎีก็สำคัญไม่แพ้กัน
คุณกำลังกังวลว่าเด็กจะขาดความรู้เชิงทฤษฎีที่แน่นพอ
ใช่ค่ะ ดิฉันก็กังวลว่าเด็กที่เรียนจบจากระบบนี้ พอต้องไปสอบแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัย หรือต้องไปเรียนต่อในสาขาที่ต้องการพื้นฐานวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ที่แข็งแกร่งมากๆ อย่างวิศวะหรือการแพทย์ เขาจะสู้เด็กที่เรียนตามหลักสูตรแกนกลางแบบเข้มข้นได้หรอคะ ความรู้เชิงทฤษฎีที่มันไม่ได้ประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ทันที อย่างเช่นแคลคูลัสขั้นสูงหรือฟิสิกส์ควอนตัม มันจะถูกสอนอย่างเต็มที่ไหมในระบบแบบนี้
อืม ผมกลับมองว่านี่ไม่ใช่การลดทอนนะ แต่เป็นการทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นด้วยซ้ำ การเรียนรู้แบบนี้มันคือการทำให้ทฤษฎีพวกนั้นมีชีวิต ไม่ใช่แค่ตัวอักษรบนกระดาษที่เด็กท่องไปสอบแล้วก็ลืม การที่เด็กได้เห็นว่าสมการคณิตศาสตร์ที่เรียนมันเอาไปคำนวณต้นทุนจริง ๆ ได้ หรือหลักการทางเคมีมันเอาไปปรับปรุงสูตรน้ำพริกของผู้ปกครองได้ มันทำให้ความรู้ทางทฤษฎีเหล่านั้นมีความหมายกับเขา และฝังลึกลงไปในความเข้าใจ ผมว่ามันคือการเรียนรู้ที่ยั่งยืนกว่าการท่องจำเพื่อสอบอย่างเทียบกันไม่ได้เลย
นั่นอาจจะเป็นภาพในอุดมคตินะคะ แต่ในทางปฏิบัติมันก็มีความเสี่ยงอยู่ดี และมันก็นำดิฉันไปสู่ประเด็นถัดไป คือเรื่องศักยภาพในการขยายผล และความเท่าเทียมที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไว้ เราต้องไม่ลืมนะคะว่าโรงเรียนวัดถนนกะเพราเขาทำทั้งหมดนี้ได้ ภายใต้โครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ซึ่งเราต้องอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจนิดนึงว่าพูดง่ายๆก็คือเป็นพื้นที่ทดลองที่โรงเรียนมีอิสระจากกระทรวงมากกว่าปกติ สามารถออกแบบหลักสูตรเอง จัดซื้อตำราเองได้ ซึ่งโรงเรียนส่วนใหญ่ในประเทศไม่มีอิสระแบบนี้
ใช่ครับ เขามีความคล่องตัวสูงกว่า
ไม่ใช่แค่คล่องตัวค่ะ เขายังได้รับการสนับสนุนจากองค์กรภายนอก เยอะมาก ทั้งมูลนิธิเอเชีย ทั้งสถานทูตออสเตรเลีย คำถามของดิฉันก็คือ แล้วโรงเรียนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นวัตกรรมอะไม่มีองค์กรใหญ่ ๆ มาช่วยสนับสนุน ไม่มีทักษะทรัพยากรเหมือนกัน เขาจะเอาแรงที่ไหนไปออกแบบหลักสูตรที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้
การให้อิสระในการจัดซื้อสื่อตำราเรียนที่ตรงกับความต้องการ ฟังดูดีมากค่ะ แต่ในความเป็นจริง มันอาจจะยิ่งไปขยายช่องว่างความเหลื่อมล้ำระหว่างโรงเรียนที่รวย กับโรงเรียนที่จน ให้มันกว้างออกไปอีกหรือเปล่าคะ
ผมว่าเราอาจจะมองผิดจุดไปนิดนึงนะครับ คือผมมองว่าหัวใจของโมเดลนี้มันไม่ใช่เรื่องเงินสนับสนุนจากภายนอกเลย แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดหรือ mindset ของคนในโรงเรียน จากที่เคยรอรับนโยบายจากส่วนกลางอย่างเดียว มาเป็นการหันกลับมามองว่าในพื้นที่ของเรามีอะไรดี แล้วดึงศักยภาพตรงนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งสิ่งนั้นก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ผมเชื่อว่าทุกชุมชนในประเทศไทยมีของดีของตัวเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรกรรม หัตถกรรม อาหารการกิน หรืออาชีพของผู้ปกครองเอง ทรัพยากรพวกนี้มันมีอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเพื่อไปสร้างขึ้นมาใหม่ โครงการโรงเรียนดีมีทุกที่ก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ ว่าการเปลี่ยนแปลงมันสร้างจากข้างในได้ โดยเริ่มจากการมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี
ดิฉันเข้าใจประเด็นเรื่อง mindset นะคะ แต่การจะเปลี่ยนภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กลายเป็นหลักสูตรการสอนที่มีมาตรฐานวัดผลได้ มันต้องใช้ทักษะและความสามารถของครูสูงมากนะคะ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าครูทั่วประเทศจะมีความพร้อมที่จะเป็นนักพัฒนาหลักสูตรได้ทุกคน ซึ่งมันก็วนกลับไปที่คำถามเรื่องระยองมาโครที่ดิฉันค้างไว้ตั้งแต่ตอนต้น คือเป้าหมายของการศึกษาที่เรากำลังทำกันอยู่นี้มันคืออะไรกันแน่
คุณหมายถึงว่าเรากำลังสร้างนวัตกรหรือเตรียมกำลังคนป้อนอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ดิฉันว่าสองอย่างนี้มันอาจจะไม่ได้ไปด้วยกันเสมอไปอย่างที่คุณพูดตอนแรกว่า เป้าหมายคือการสร้างนวกรน้อย ซึ่งดิฉันเห็นด้วยว่าเป็นเป้าหมายที่ดีมาก แต่พอมีกรอบนโยบายระดับจังหวัดอย่างระยองมาโคร ที่บอกตรงๆเลยว่าต้องการผลิตกำลังคนให้สอดคล้องกับการพัฒนาเมือง มันก็มีความเสี่ยงสูงมากที่ในทางปฏิบัติโรงเรียนจะถูกกดดันให้มุ่งเน้นการผลิตแรงงานเพื่อป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมในพื้นที่เป็นหลัก ซึ่งมันขัดกับหลักการเด็กเป็นศูนย์กลางอย่างสิ้นเชิง เพราะมันไม่ได้เริ่มจากความสนใจของเด็ก แต่เริ่มจากความต้องการของตลาดแรงงานในจังหวัดแทน
ผมว่าเราอาจจะมองคำว่ากำลังคนในแง่ลบเกินไปหน่อยนะครับสำหรับผมการสร้างนวัตกรน้อยก็คือ การเตรียมกำลังคนแห่งอนาคตที่มีคุณภาพที่สุดนั่นแหละครับ คือเราไม่ได้สร้างแรงงานที่ทำตามคำสั่ง แต่เรากำลังสร้างคนที่คิดเป็น แก้ปัญหาเป็น สร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้ การที่เด็กได้เรียนรู้และเห็นคุณค่าในอาชีพของครอบครัว มันสร้างแรงบันดาลใจให้เขาอยากจะค้นคว้าหาสิ่งใหม่ หรือแก้ปัญหาในการประกอบอาชีพ ซึ่งทักษะนี้แหละครับ ที่อุตสาหกรรมยุคใหม่ต้องการ ไม่ว่าเขาจะกลับไปพัฒนาน้ำพริกของที่บ้าน หรือจะไปทำงานในโรงงานประกอบรถยนต์ก็ตาม
ในทางทฤษฎีอาจจะใช่ค่ะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ เราต้องยอมรับความจริงว่าแผนพัฒนาจังหวัด มันไม่ได้ครอบคลุมทุกอาชีพในโลก เด็กคนหนึ่งอาจจะมีศักยภาพที่จะเป็นนักปรัชญา นักดาราศาสตร์ หรือนักประวัติศาสตร์ศิลปะก็ได้ แต่ถ้าเขาเติบโตมาในระบบการศึกษาที่ถูกออกแบบมาเพื่อสอดคล้องกับการพัฒนาเมืองที่เน้นอุตสาหกรรม เขาจะมีโอกาสได้ค้นพบศักยภาพด้านอื่นของตัวเองไหมคะ สนามทดลองที่โรงเรียนเตรียมไว้ให้ มันก็ยังคงถูกจำกัดอยู่ในบริบทของระยอง หรือชุมชนนั้นๆ อยู่ดี เด็กที่โตในชุมชนทำน้ำพริก อาจจะไม่มีวันได้รู้เลยว่าตัวเองมีความสามารถด้านเทคโนโลยีอวกาศ นี่คือความท้าทายของการเน้นความเป็นท้องถิ่นมากเกินไป ว่ามันอาจจะปิดประตูสู่โลกกว้างบานอื่น ๆ โดยที่เราไม่ตั้งใจ
ผมเข้าใจในความเป็นห่วงนั้นนะ แต่ผมคิดว่าเราต้องเชื่อมั่นในกระบวนการค้นพบตัวเองของเด็ก การที่เขาได้ลงมือทำจริงในบริบทที่เขาคุ้นเคย มันคือการเปิดโอกาสให้เขาได้รู้จักตัวเองไปในตัว เด็กบางคนอาจจะทำแล้วค้นพบว่าชอบการออกแบบผลิตภัณฑ์มาก บางคนอาจจะพบว่าตัวเองเก่งเรื่องการตลาด หรือบางคนอาจจะพบว่าไม่ชอบเลยสักอย่าง และอยากจะไปเรียนด้านอื่น ซึ่งทั้งหมดนี้คือการเรียนรู้ที่สำคัญเหมือนกัน การเอาบริบทชุมชนมาใช้ มันไม่ได้แปลว่าเรากำลังบังคับให้เด็กทุกคนต้องเดินตามรอยเดิม แต่มันคือการให้เครื่องมือและสนามทดลองที่จับต้องได้ เพื่อให้เขาค้นหาเส้นทางของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นต่างหาก
แต่สนามทดลองนั้นมันก็ยังเล็กเกินไปสำหรับโลกที่กว้างใหญ่อยู่ดีนะคะ นี่คือจุดที่ดิฉันยังคงกังวล
แต่มันผมขอสรุปในมุมของผมอีกครั้งนะครับ ผมยังคงเชื่อมั่นว่าโมเดลนวัตกรรมการศึกษาที่เอาชุมชนเป็นฐาน และเน้นการพัฒนาสมรรถนะ แบบที่โรงเรียนวัดถนนกระเพราทำเป็นทิศทางที่ถูกต้องและมีพลังอย่างมากในการสร้างการเรียนรู้ที่มีความหมาย การทำให้เด็กรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เห็นคุณค่าในรากเหง้าของตัวเอง ผมเชื่อว่านี่คือพื้นฐานที่แข็งแกร่งที่สุด ที่จะทำให้เขาเติบโตไปเป็นอะไรก็ได้ในอนาคต
ส่วนดิฉัน แม้จะยอมรับและชื่นชมความสำเร็จของแนวทางนี้มาก ๆ ในระดับโรงเรียน แต่ก็ยังคงมีข้อกังวลอยู่ดีค่ะว่า การจะเอาโมเดลนี้ไปใช้ในภาพใหญ่ มันต้องหาจุดสมดุลที่พอดีมาก ๆ ระหว่างความเป็นท้องถิ่น กับมาตรฐานความรู้ที่เป็นสากล และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมีกลไกที่รับประกันได้ว่า มันจะไม่กลายเป็นการจำกัดทางเลือกในอนาคตของเด็ก หรือไปสร้างความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้มันมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นโจทย์ที่ใหญ่และซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ผมยอมรับเลยว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่เราต้องคิดกันให้ลึกซึ้งกว่านี้ และการได้คุยกันในมุมที่ต่างออกไปวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพรวมของการปฏิรูปการศึกษา ที่มันมีหลายมิติและชัดเจนขึ้นมากเลย
ดิฉันก็เห็นด้วยเช่นกันค่ะ และอย่างน้อยที่สุด บทความนี้ก็ได้จุดประเด็นสำคัญสำคัญให้เรา และคุณผู้ฟังได้กลับไปคิดต่อ เพื่อจะช่วยกันหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของเด็กๆของเราต่อไปค่ะ
นี่คือบทสรุปเรื่องนวัตกรรมการศึกษาครับ กุญแจสำคัญที่กำลังจะเปลี่ยนอนาคตการเรียนรู้ของเด็กไทยไปเลย เรื่องนี้จะพาไปเจาะลึกความสำเร็จของโครงการโรงเรียนดีมีทุกที่กันครับ โดยเราจะดูเคสของโรงเรียนวัดถนนกระเพราที่ระยอง ที่แสดงให้เราเห็นเลยนะว่า การให้อิสระกับโรงเรียนเนี่ยมันปลดล็อกศักยภาพของเด็กๆ ได้อย่างน่าทึ่งเลย ประเด็นแรกเลยก็คือการเรียนรู้ที่ยึดเด็กเป็นศูนย์กลางและเชื่อมโยงกับชุมชนครับ โรงเรียนวัดถนนกระเพราเนี่ยพอได้อิสระปุ๊บ เขาก็สร้างหลักสูตรที่เอาความรู้สากลมาผสมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นเลย แล้วทำถึง หก หลักสูตรสำหรับ หก ชั้นปี ผลก็คือเด็กๆ สนใจเรียนมากขึ้น แล้วก็กลายเป็นนวัตกรน้อยที่เข้าใจอาชีพของที่บ้าน ไม่ดูถูก แถมอาจจะเอาความรู้ไปต่อยอดได้อีก ประเด็นที่ สอง คือการมีกรอบหลักสูตรท้องถิ่นที่เรียกว่าระยองมาโครครับ จังหวัดระยองเขาสร้างกรอบนี้ขึ้นมาเองเลยนะ เพื่อพัฒนาคนให้ตรงกับความต้องการของเมือง แล้วก็สอนให้เด็กรู้จักรากเหง้าของตัวเอง นี่แหละคือการเปลี่ยนจากการเรียนตามตำรา มาการเรียนจากชีวิตจริงในชุมชน และสุดท้ายเป้าหมายก็คือการปั้นนวัตกรน้อยให้เป็นผู้ประกอบการในอนาคตครับ โรงเรียนเขาเชื่อมโยงทุกวิชาเข้ากับอาชีพของผู้ปกครองและของในชุมชน ให้เด็กๆ ได้ลองทำผลิตภัณฑ์เล็ก ๆ ของตัวเองขึ้นมา ซึ่งทักษะพวกนี้แหละครับ ที่พอโตขึ้นจะกลายเป็นสมรรถนะของผู้ประกอบการที่เอาไปใช้แก้ปัญหาจริง ๆ ได้ สรุปก็คือโรงเรียนวัดถนนกระเพราเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยครับว่า นวัตกรรมการศึกษาที่ work จริง ๆ คือการเชื่อมโยงห้องเรียนเข้ากับชีวิตจริงและชุมชนรอบตัวเด็ก